ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้จะมีเกม มารีวิวหนึ่งเกมนะครับ ชื่อเกมว่า Animal Warfare นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ตัวเกมเล่นง่ายมาก อันนี้ในส่วนของหน้าแรกนะครับ แต่ผมขอเปิดกล่องก่อนแล้วเปิดกล่องเลยแล้วกันเนาะผมได้เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ โอเค ได้สีม่วงนะฮะ เกมนี้ เล่นง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมไป play ให้ดู gameplay ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่ผมได้มาถึงด่านที่ 49 แล้วนะครับ เราจะเรียกจัดวาง บรรดา จะเรียกว่าไงดี นี่คือการอัพนะครับ ตัวเกมจะเหมือนเอาเป็นสงครามระหว่างสัตว์ป่านะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมีสี มีสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน มีจำนวนที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ดูโฆษณาเพื่อคูณ 3 นะครับ ถ้าอยากโหดต้องดูนะครับ สักครู่นะครับ นะครับผมเราดูเพื่อจะได้เหรียญทองไว้เรียกสัตว์นะครับ เรียกสัตว์มาเพื่ออัพเลเวลดาวนะครับ ยิ่งเจอหลังๆ เจอสัตว์เยอะๆแล้วดาว เนี่ยครับ สังเกตสีนะฮะ ยิ่งสีสูงๆเขายิ่งแข็งแกร่งนะครับ สีวาวๆมันๆนะครับ เนี่ยครับดูผมเริ่มจะเกือบจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย นะครับสำหรับตัวเกมก็จะประมาณนี้นะฮะคูณ 3 ได้เช่นกัน คูณ 3 ต้องดูโฆษณาเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้ดูโฆษณาเยอะนะครับเนี่ยมาดูในส่วนของหน้าแรกนะครับ ก็จะมีตรงนี้กล่องทองก็จะให้สัตว์ ตัวเกมมันดำเนินเก็บ auto ไปเรื่อยๆครับเหมือนหลายๆเกมนะฮะ แล้วก็จะมีกล่องด้านล่างนะครับ ก็ไว้เปิดหาของหาสมบัติกันในตัวเกมนะครับ ในด้านซ้ายล่างตัวนี้จะเป็น store นะครับ สามารถเติมเงินได้นะครับ ชอบแพ็คไหน ถูกใจแพ็คไหนก็ไปเลือกเติมกันมาได้เลยนะครับนี่นะครับ จะมี super card ต่างๆ มากมายครับ นี่มีดูโฆษณาแลกเหรียญนะครับ นี่ก็จะมีแพ็คต่างๆนะครับ ด้านที่2นี่จะเป็นในส่วนของตัวละครในเกมนะครับ นี่ผมยังขาดอีกหลายตัวเลยนะครับ มีถึงด่าน 1,000 เลยนะครับ 1,251 นะครับ ในส่วนของตัวละครก็จะมีชื่อต่างๆมากมายนะฮะสัตว์มีทั้งช้างนะครับ กอริลลาสิงโตหมีนะไก่โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับนี่ ส่วนเมนูที่สามก็เป็นส่วนของด่านนะครับ แล้วก็มี quest นะครับ อ๋อไม่ใช่ quest นะครับขออภัยครับเป็นเหมือนด่านเสริมนะครับด่านเสริม เล่นเพื่อรับรางวัลพิเศษในแต่ละอีเวนต์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น quest นะครับด้านสุดท้ายเป็น mission ภารกิจนะครับ ในการรับของรางวัลต่างๆนะครับตัวเกมก็ประมาณนี้เนาะ มาดูกันที่ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของแพ็คเติมเงินเนาะ VIP นะครับ โอเคแล้วก็มีเหรียญทองกับ เพชรนะครับเท่านั้นเองนะครับในตัวเกมเล่นกันเพลินได้ยาวๆเลยนะครับเกมแนวนี้ แต่ต้องอาศัยดูโฆษณาบ่อยๆนะครับ เพื่อแลกกับเหรียญทอง ตัวนี้เจอบอสนะครับนี่นะครับกดค้างที่ตัวละครจะมีดาวอยู่นะครับ ใช้1ดาวรวม1ดาวนะครับ2ดาวรวม2ดาวนะครับ ปกติทั่วๆไปเลยนะครับ โหมีแมวด้วยฮะ เรามาเจอบอสนะครับลองดูตัวมันเลยครับ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมโอ้โหโอ้โห โฆษณามายังไงไม่รู้ โอเคนะครับก็ ตัวเกมก็เล่นประมาณนี้นะครับเพลินๆนะฮะว่าเล่นไปเรื่อยๆได้ตัวเจ๋งๆมา ขอดูโฆษณาสักครู่นะครับ โอเคนะครับได้คูณ3นะเขาคูณเยอะดีนะครับ อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะนี่นะครับเราจะเรียกตัวด้านล่างมาได้นะครับ นี่นะครับ 14,000 นะครับนี่ได้บัฟฟาโลมานะครับ ดูที่ผมมีวัวเวล1ไหม เอาควายนะครับมาตัวนี้ไม่ได้นะครับรวมไม่ได้ ด้านบนก็ของเรามี12ตัวของเขามี14ตัวนะครับ เล่นไปไกลๆน่าจะมีเยอะนะครับเพราะเขาให้วางได้เยอะอยู่ นี่มีลิงตีไกล ไปจะไปดูกันอีกสักหน่อยนะฮะ เล่นเพลินๆนะครับแต่ต้องดูโฆษณาด้วยที่จริงอะ โอ้โหกอริลลาโยนถัง <laughs> ตัวเกมทำมาได้เล่นง่ายนะครับตัวเกมเล่นง่าย ดูจิ้งจอกผมดูจิ้งจอกผม หมูป่านะเจอหมูป่า ชนะไปเรื่อยๆนะครับ เรามีเป็นพันด่านนะฮะ เล่นอย่างว่านะครับ <laughs> จะมีด่านบอส ด่านของรางวัลพิเศษ แตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวดู เรียบร้อยนะฮะ ยกหัวไปที โอเค ครับ เรียกได้อีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกอีกสักตัวนะฮะ ด่านเลเวล 56 ได้กวางมานะครับ นี่กวาง นี่ครับ รวมเป็น 2 ดาวแล้ว ตัวนี้ 4 ดาวนะครับ 4 ดาว ไป โอ้ย ดูช้างน่าเกรงขามมากเลยครับ ด่านนี้มีช้างด้วยนะครับ เรียบร้อย อ๋อ โยกหัว โยกหัว <laughs> โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไว้มาดูเกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆฆ่าเวลากันได้ที่ช่องผมนะครับ สวัสดีครับ